หมดไหมลูก
ขี้เหรอเอาเยี่ยวแล้วเออดีดีนะเยี่ยวนอกฟอกบ้าง
สระน้ำส่วนตัวของหนูตุลามาแล้วนะครับ
หรือน้ำเย็นจนไม่ไหวแล้วอั้นฉี่ไม่ไหวแล้ว
แม่จั่นเปหนักมากหลังจากหนีไปทำธุระไม่มาเยี่ยมน้องตุลาสองวัน
หุยของเล่นใหม่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
วันนี้พกสระน้ำมาฝากเด็กพร้อมกับของเล่นอีกเยอะแยะเลย
น้ำบอก
แฟนคลับเนี่ยอยากเห็นเด็กลงน้ำใช่ไหมครับ พี่จั่นจัดมาให้แล้วนะครับ
น้องข้ามมาสิน้องอยากไปยืมแบบนั้นข้ามมา น้องข้ามมาสิมันบางเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าก่อน ตุ้ม ตุ้ม ค่อยๆค่อยๆทีละข้างลงทีละข้าง
หนาวอ่ะพี่เตยมันหนาวอ่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่เตยไปเติมน้ำอุ่นมา
ค่อยๆจุ่ม
เกิดมาเป็นหนูตุลาอะไร
แป๊บนึงลูก
ลงทีละข้าง
ก็ได้แค่อย่าให้หนูป่วยซึมเศร้าเหงา พี่ๆทำให้หนูได้
เลยลูก ลงมาเลยลงมาเลยลูกเออทีละขาสองขาเว้ย เออทีแรกขาเดียวก่อนทีหลังสองขาอ่ะลงมาเลยลูกลงมาเลย ลงมาเลยเก่งมากเก่งมาก โอ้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  หลังปากอะเตย
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่เตยป้อนยา
วันนี้เนี่ยหนูดีใจสุดๆ หนูได้ลงน้ำแล้ว ตื่นเต้นแค่ไหน ดูเลยครับ เสียงเชียร์ขอบสระดังหนักมาก
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยค่อยๆทีละขาสองขา อืม แต่ก่อนยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ชิน
เล่นน้ำแบบนี้ครั้งแรกดูตุลาออกจะเกรงๆสักนิดนึงนะครับ
ก่อนเร็ว ไอ้นั่นให้ทาผิวให้
งับ งับขอบสระ
อ่ะไปไปไปฉลามเอาไปฉลาม ดูท่ายืนโอ้ย เนี่ยชอบยืนเก๊กท่าอย่างเงี้ยตลอดเลย เป็นท่าประจำของเขาเลย
เซเลบ เซเลบตุลา ตัวตึงแห่งสอยดาว
อืม อืม
เพราะมันเป็นสระสี่เหลี่ยมแล้วมันจะกว้างกว่า
อ๋อเป็น
ที่มันเป็นเป ลีเลีย
หลังจากที่น้องลองผิดลองถูกหาวิธีอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดหนูก็เอาชนะอุปสรรคที่ขวางหนูได้อีกแล้ว นั่นคือหนูเอาชนะความกลัวได้แล้วครับ ดูสิครับ ดูเอามือตีน้ำใหญ่เลย สนุกเขาแล้วล่ะครับ บอกเลยว่าหนูมีของเล่นชิ้นนี้พี่ได้ปวดหัวอีกเยอะแน่ๆเลยขอบอก
เอาที่สบายใจเลยลูก ของใหม่ของใหม่ไง
ของใหม่ถูกใจเซเลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตยน้ำอุ่นมาใส่ให้อีก
ล้างปากนะฉลาดนะล้างปาก ป้อนยาไปล้างปากหมดแล้ว เออตกลงเป็นช้างหรือเป็นแมวน้ำเนี่ยหรือเป็นช้างน้ำ ฮะเป็นช้างมันบกหรือเป็นช้างน้ำเนี่ย ผมมันกลางคืนแล้วมันหนาว
เคยเห็นเด็กเซแล้วโกรธไหมครับ
น้ำก็ตาย น้ำก็
เขาไม่ได้หัวเราะตัวเอง ทำไมเป็นเด็กแบบนี้
โดเอ้ยพลาดเองล้มเอง นักเลงไม่พอนี่นะ ไปโกรธพี่เขาทำไมอะครับน้องตุลา ดูเขาทำเขาสิ
ทำน้องใช่ไหม
ช้างบ้าพลัง
ทำน้องใช่ไหม
อืมอืม
เก่งเพลงว่าเดี๋ยวน้ำเข้าหูนะ
โกรธก็เป็น โอ้
เดี๋ยวปั่นหูเลยเนาะ น้ำเข้าหูก็ปั่นหูเลยเนาะ
อืมอืมอืม แล้วเดี๋ยวไปหัวเราะเยาะอีกก็โกรธอีก
เห็นหนูตุลาเล่นน้ำแบบนี้ พี่ๆทางบ้าน คืนนี้ก็คงจะนอนฝันดีกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ขอขอบคุณพี่จันพี่ปาสำหรับคลิปน่ารักสุดพิเศษของคืนนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆสนับสนุนการทำงานของกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ เพราะว่าลมหายใจของพี่ๆเขาคือลมหายใจของสัตว์ป่าอย่างน้องตุลานั่นแหละครับ พี่เขาดูแลเราเนี่ย support อยู่ข้างหลัง หลังจากที่โอนแล้วช่วยเข้าไปแจ้งพี่ปลาพี่จันในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ